ในมือผมตัวนี้นะครับคือศูนย์เล็งเป็นแท่นศูนย์ของคัน compound นะครับรุ่นว่าชื่อว่า Cartel Alcon นะครับตัว Cartel Alcon ตัวนี้เป็นศูนย์เล็งแบบก้านสั้นนะครับตัวก้านเนี่ยจะยาว 6 นิ้ว แล้วก็ 6 นิ้วทางด้านก้านตรงนี้แล้วก็ 6 นิ้วด้านก้านแนวตั้งนะครับก็คือเป็นศูนย์ compound ที่ใช้กับธนู compound นะครับสามารถจะใส่กับ scope หรือว่าจะใช้ตัว pin ที่มันมากับตัวศูนย์เล็งแบบนี้ก็ได้ ข้อดีของตัว Cartel Alcon ตัวนี้นะครับก็คือเราสามารถจะปรับได้ง่าย แล้วก็ปรับได้ละเอียดนะครับสามารถจะปรับได้ละเอียดทั้งแนวขึ้นลงแล้วก็แนวซ้ายขวา สำหรับในการปรับแนวขึ้นลงนะครับมันจะมีน็อตล็อก2ตัวที่เราต้องคลายก่อนนะครับอยู่ด้านข้างตรงนี้กับด้านบนตรงนี้นะครับเราก็สามารถจะเลื่อนแท่นตัวนี้ขึ้นลงได้โดยการหมุนตัวแป้นตรงนี้นะครับ สำหรับส่วนรุ่นนี้จะไม่สามารถจะเลื่อนแบบเยอะๆได้นะถ้าเราจะปรับขึ้นลงก็คือเราใช้การหมุนตรงนี้อย่างเดียวนะครับพอเราปรับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ ล็อกน็อตตัวนี้2ตัวนี้เข้าไป เพื่อให้มันแน่นนะครับเพื่อให้แน่นยิ่งขึ้น นี่คือการปรับขึ้นลงนะครับส่วนสำหรับการปรับซ้ายขวาจะหมุนที่แป้นตัวนี้นะครับเมื่อเราหมุนตรงนี้เนี่ยไม่มีตัวน็อตล็อกนะครับสามารถหมุนได้ทันทีก็คือจะเลื่อนตัวแป้นเนี่ยเข้าออกซ้ายขวาได้นะครับ ตัวศูนย์ Alcon ตัวนี้นะครับมันจะมีตัวที่เป็น pin แบบนี้ธรรมดามาให้นะครับซึ่งในชุดมันเนี่ยก็จะมีตัวกระเป๋ามีซองใส่มาให้แล้วก็ นอกจากนั้นนะครับมันจะมีตัวเป็นเส้น fiber optic นะครับที่เราสามารถจะใส่เข้าไปกับที่ศูนย์ตัวนี้ได้เลยถ้าสมมติคนที่อาจจะยังไม่ได้ใช้ scope นะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนก็ได้ปึ๊บมันก็จะมีก้าน fiber optic ที่เราสามารถจะสอด นะครับแล้วก็ใช้งานได้ปึ๊บ เป็นแบบนี้นะครับสามารถจะตัดความยาวได้นะครับถ้าเราที่คิดว่าที่มันมาเนี่ยยาวเกินไปก็ตัดให้สั้นลงได้ ถ้าสมมติใครจะเปลี่ยนเอาตัว scope ตัวเลนส์ขยายมาใส่นะครับเราก็สามารถจะถอดตัว pin ตรงนี้ออกไปได้นะครับตัวนี้ใช้เกลียวขนาดมาตรฐานนะครับก็คือ 10/32 สามารถจะเอา scope ยี่ห้อไหนมาใส่ก็ได้ เวลาถอดตัวนี้ออกนะครับเราต้องใช้เป็นคีมหรือประแจปากตายนะครับที่จะหมุนตัวน็อตตัวเมียตรงนี้เราคลายตรงนี้ออกก่อนนะครับ ถอดตัวนี้ออกมาเราก็สามารถจะหมุนตัวก้านตรงนี้ออกมาได้ โอเค สำหรับใส่เวลา scope ใส่ scope เข้าไปนะครับก็คือเราจะใส่น็อตตัวเมียเข้าไปด้านในเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับมันจะมีตัวที่ล็อกส่วนใหญ่ scope ทั่วไปจะมีตัวที่ล็อกระหว่างตัวแกนกับตัว scope ไปแล้วเราจะใส่ตัวเมียเข้าไปเพิ่มหนึ่งตัวก่อนแล้วก็ค่อยไขตัวนี้เข้าไปหมุนเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับคราวนี้เราก็เข้ามาระดับที่เราคิดว่ากะคร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็เลือกมุมดูเล็งมุมตรงนี้ให้มันตรงนะครับให้มันขนาน กับตัวศูนย์ขนานกับพื้นแบบนี้แล้วเราก็ไขตัวนี้ เข้าไปให้แน่นนะครับปึ๊บ เอาล็อกตัวฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ใส่ตัวเมียอีกฝั่งนึงล็อกเข้าไปให้แน่นทั้งสองข้าง แล้วก็เอาคีมบิดเข้าไป ปึ๊บให้มันล็อกให้อยู่ให้แน่นปึ๊บนะครับประมาณนี้ ตัวตรงนี้ตำแหน่งระยะที่มันยืดออกมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราพอเราใส่คันธนูแล้วเนี่ยเราต้องไปปรับอีกทีนึงว่าให้มันอยู่ตรงกลางคันหรือเวลาเราปรับศูนย์ ซึ่งทำได้2อย่างก็คือเราจะคลายน็อตตัวนี้แล้วหมุนนี่เพิ่มเข้าไปหรือว่าจะคลายน็อตด้านหน้า2ตัวนี้นะครับเราเลื่อนตัวแท่นตรงนี้ก็ได้ทำได้2แบบ สำหรับตัวศูนย์ Alcon ตัวนี้สามารถจะปรับทั้ง second axis แล้วก็ third axis ได้นะครับ second กับ third axis ก็คือการปรับตำแหน่งของ scope ให้มันขนานกับด้านต่างๆนะครับ ตัว second axis ก็คือด้านบนตรงนี้นะครับ มีน็อตล็อกอยู่ 2 ตัวนะครับ เราคลายน็อต2ตัวตรงนี้ ปึ๊บ ไอ้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ที่เป็นแนวตรงนี้ ตรงนี้เราจะสามารถหมุนได้โยกได้นะครับ เวลาเราตั้งก็คือเราตั้งให้มันตั้งฉากกับสายธนูวิธีการเล็งก็คือเราวางคันนี้นะครับ แล้วก็ตั้งให้ scope เนี่ยขนานกับพื้น แล้วก็ตั้งฉากกับสายธนูเป็นมุมตรงนี้ สามารถจะปรับได้นะครับ มันจะมีขีดบอกอยู่ อันนี้ก็คือเราต้องใส่คันธนูก่อน แล้วก็เล็งแล้วก็วัดแล้วก็ปรับอีกที แล้วก็ล็อกตรงนี้ได้นะครับปึ๊บ พอได้ตำแหน่งที่เราต้องการอ่ะเราก็แค่ล็อกน็อตเข้าไป ตัวนี้คือการปรับ second axis นะครับ ส่วนการปรับ third axis ก็คือแกนด้านนี้นะครับจะมีน็อตล็อกก็คือน็อต2ตัวด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลายออกปุ๊บเราก็สามารถจะปรับได้คลายให้ดู ปึ๊บ third axis คืออะไรนะครับ third axis คือการขยับตัว scope นี้ออกเข้าด้านนี้ ด้านแนวนอนตรงนี้นะครับ เราก็จะปรับออกมาให้มันตั้งฉากกับแนวของ ลูกธนูไปด้านหน้านี้ตั้งมาด้านนี้นะครับ บางทีเราใส่กับคันธนูไปแล้วเนี่ยมันจะมีมุมที่มันบิดอยู่ ตรงนี้เราก็สามารถจะปรับได้ พอเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วก็เนี่ยครับน็อตล็อกด้านล่างของตัวนี้ ล็อกเข้าไป ปึ๊บแค่นี้เอง นี่ก็คือการปรับตัว second axis กับ third axis ของตัวศูนย์ Alcon ตัวนี้ สำหรับศูนย์ตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะถอดเก็บใส่ตัวซองที่มันมีมาให้ตรงนี้ ก็คือเราจะคลายน็อตตัวนี้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็สามารถจะถอดตัวแท่นตรงหน้าข้างหน้านี้ออกมาได้ หรือบางคนที่เก็บตัวศูนย์คาไว้กับคันก็อาจจะไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ แต่ใครที่ถอดใส่กระเป๋าเก็บใส่ซองแบบนี้ ก็สามารถจะคลายน็อตตัวนี้แล้วก็เลื่อนออกมาได้ อันนี้คลายออกมาให้สุดนะครับ มันก็จะปลดจากสลักของมัน ปึ๊บ แล้วก็ถอดออกมาได้มันก็จะแยกเป็น2ชิ้น สามารถจะถอดเก็บใส่ในกระเป๋าได้ ตัวศูนย์ Cartel Alcon ตัวนี้นะครับ อย่างที่เห็นไปก็คือเป็นศูนย์ที่เราสามารถจะปรับได้หลายอย่างนะครับ การปรับขึ้นลงตำแหน่งปกติก็ปรับได้ละเอียด แล้วก็สามารถจะปรับ second axis ปรับ third axis ได้เช่นเดียวกับศูนย์ในระดับแข่งขัน น้ำหนักของศูนย์ตัวนี้ก็น้ำหนักจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับ จะไม่ได้เป็นศูนย์ที่เบามาก ถึงแม้ว่าก้านตรงนี้จะเป็นคาร์บอน แต่ว่าแท่นข้างหน้าเนี่ยมีหลายชิ้น น้ำหนักจะค่อนข้างมากพอสมควร ก็จะเหมาะกับคนที่อาจจะอยากได้ศูนย์สำหรับเริ่มต้นนะครับ เราจะใส่เป็นตัว scope ซื้อ scope มาใส่เพิ่มแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้ตัว pin ที่มันมากับศูนย์ก็ได้ ทั้งหมดนี้ในชุดมันเนี่ยจะราคาไม่แพงมากนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับนักธนู compound ที่อยากจะอัปเกรดศูนย์ตัวเองให้ดีขึ้นสำหรับการแข่งขันที่แบบอาจจะยิงระยะไกลขึ้น หรือว่ายิงหลากหลายระยะ ก็สามารถจะเอาศูนย์ตัวนี้ไปใช้ได้ครับ